สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผมบอยคลองสี่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีกุมารห้อยคอของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามมาให้ชมนะครับผมเป็นกุมารห้อยคอเนื้อว่านนะครับผมพวกนี้ก็จะจัดเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากและพบเจอน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการดู ว่าวิธีการดูคร่าวๆเป็นยังไงนะครับผมว่าเก๊แท้เป็นยังไงและก็ราคาเล่นหากันณปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ชมนะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับเบื้องต้นเลยนะครับนี่ครับดูครับพิมพ์เขาเนี่ยจะ มีความคมชัดนะครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับ ด้านหลังนี่ครับดูนะครับดูพิมพ์ดูเนื้อหามวลสารนะครับเนื้อหามวลสารนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ตอนนี้ของเก๊เนี่ยลอกเลียนแบบเนี่ยเยอะมากนะครับผมและก็เก๊เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีและทำได้ใกล้เคียงนะครับมีหลายเวอร์ชั่นนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งเลยเราก็ต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับผมอ่านี่นะครับผมเดี๋ยวผมมา ส่องให้ดูนะครับว่ามวลสารเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุมารห้อยคอนะครับนี่ นี่ครับเป็นกุมารห้อยคอเนื้อว่านนะครับนี่ครับ ดูครับเนื้อหามวลสารนี่ครับพิมพ์เขาเนี่ยจะของแท้เนี่ยจะต้องคมชัดเห็นไหมครับเนี่ยครับโอ้คมชัดมาก ขอบนี่ตั้งเป็นแท่งเลยนะครับผมนี่เนื้อหามวลสารก็ ก็จัดจ้านความเก่าได้อายุของเขานะครับนี่ครับดูข้างๆนะครับ พวกกุมารห้อยคอของหลวงพ่อเต๋นะครับเขาจะมีตะไบทองเนี่ยนะครับเศษตะไบทองเห็นไหมครับเนี่ยอ่าอย่างเงี้ย จะมีเนี่ยเห็นไหมครับเศษตะไบทองนะครับจะมี ทุกองค์นะครับอ่าเรียกได้ว่าทุกองค์เลยนะครับเนี่ยครับอ่าจะมีเศษตะไบทองนะครับและเนื้อเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อว่านนะครับอ่าเนื้อว่านออก ออกคล้ายๆเนื้อยาเนื้อว่านเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมครับ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมดูครับองค์นี้เนี่ยนะครับจะได้ฟอร์มหนาล่ำและก็ดูง่ายมากนะครับ กล้องชัดไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้อีกทีหนึ่งนี่อ่าอย่างนี้ก็ได้ นี่อ่าเห็นไหมครับโอ้นี่ชัดเลยนี่ได้มุมแล้ว นี่เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารเขาเนี่ยพิมพ์เขาเนี่ยจะคมชัดลึกมากนะครับผมพวกนี้นะครับ เช่าหาก็ระวังดูให้ดีๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ พวกมวลสารเขาเนี่ยมีผงตะไบทองเนี่ยมีว่านมี บางครั้งเนี่ยบางองค์เนี่ยมีเหมือนแบบเป็น เป็นแบบ รากว่านโผล่ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างประมาณเนี่ยจะมีนะครับส่วนมากนะครับ องค์นี้ก็ได้ผิวพรรณเดิมๆสวยเดิมนะครับจดจำเลยนะครับว่าหนึ่งเลยเราต้องจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ ท่านใดมีอย่างเงี้ยส่งมาขายผมได้นะผมยินดีรับเช่านะครับ ก็รับเช่าเนี่ยหลักแสนนะครับบวกลบ หนึ่งแสนบาทบวกลบขึ้นอยู่ตามความสวยนะครับเผื่อท่านใดมีเนี่ยก็สามารถส่งมาขายผมได้นะครับผมรับซื้อนะครับอ่าท่านใดมีนะครับผมยินดีรับเช่านะครับผมส่วนท่านใดที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำคลิป ดีๆมาให้ชมอีกนะครับขอบคุณครับ